โอ้โห แม่นางต้นข้าว ข้าอุ๊ชิตับได้มานั่งอยู่ใกล้ๆกับพวกเจ้า ข้าอยากถามเจ้าว่า ผัวพวกเจ้าไปไหน ทำไมให้พวกเจ้าตั้งท้อง แล้วก็ยืนหาอาหารอยู่ผู้เดียวอย่างนี้ แล้วพวกเจ้าได้ฝากท้องบ้างหรือยังเออ พวกเจ้าเวลาคลอดจะได้คลอดอย่างปลอดภัยไปหาฝากครรภ์ฝากท้องบ้างหรือยังนี่เจ้าเอ้ยนี่เจ้าข้าวเอ้ยนี่เจ้าตั้งท้องไหนผัวเจ้าอ่ะผัวเจ้าอยู่ไส เอ้ยทำไมผัวเจ้าคือใจร้ายแท้เจ้าข้าวเอ้ย ให้เจ้าตั้งท้อง ยืนโดเดอยู่ผู้เดียว หาอาหารอยู่ผู้เดียวโอ้โหแล้วผัวเจ้าไปไส โอ้โหไม่รับผิดชอบเลยทำแล้วท้องแล้วทิ้ง โอ้ยโนน่าสงสารเด้เจ้าข้าวน้อยนี่เจ้าตั้งท้อง ผัวก็ทิ้งโอ้ย สงสารสงสาร โอ้ก็อย่าลืมไปฝากครรภ์เด้อเวลาคลอดน่ะท้องอยู่นี่นี่จากเดือนแล้วนี่เนี่ยเออนี่นี่ท้องน่าจะสามเดือนแล้วนี่เออ พอคลอดมาก็จะได้อยู่รอดปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเด้อรีบไปฝากครรภ์เด้อเจ้าข้าวตั้งท้อง